สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรัก และคิดถึงทุกท่านวันนี้พบกันช่อง dang samwa ตีแสกหน้า ตีแสกหน้าการเมืองไทยครับตีทุกประเด็นครับ ให้สังคมไทยได้หูตาสว่างครับ ได้รู้นะครับ นะ ว่า ประชาธิปไตยเนี่ย อำนาจสูงสุดคือเป็นของประชาชนครับไม่ใช่เป็นของใคร ไม่ใช่เป็นองค์ขององค์กรอิสระนะครับ นะที่เขา หลอกพวกเราครับ หลอกคนไทยว่าอำนาจสูงสุดเป็นของ ตุลาการไม่ใช่ครับ ตุลาการไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนครับ การปกครองในระบอบประชาธิปไตยทุกสิ่งทุกอย่างต้องมาจาก ประชาชนครับ มาจาก นะครับการเลือกตั้งของประชาชน มาจากการยึดโยงของประชาชนเท่านั้นครับ ที่คนไทยจะต้องยอมรับที่ผ่านมานะครับ เขาหลอกเอาอำนาจของคนไทยครับ นะเขาหลอกเอาอำนาจของคนไทยไปเพื่อเป็นประโยชน์ ของพวกพ้องครับ นะ โดยเฉพาะองค์กรอิสระ เป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการป้องกันนะครับ การโกงนะครับ การโกงการคอร์รัปชันของพวกเขา เขาจะทำอะไรก็ได้ในประเทศนี้ครับ นะเขาไม่ผิดเพราะว่า มี รัฐธรรมนูญนะครับหรือว่ามีกฎโจรของเขา รับรองความเหี้ยความเลวของเขาไว้อยู่นะครับ โดยเฉพาะรัฐธรรมนูญปี หกสิบ มาตรานะครับนะสองเจ็ดเก้าครับนะที่รับรอง ความเหี้ยความเลวความชั่วครับ ของพวกมันไว้นะครับการทำใดๆตั้งแต่อดีตอนาคตปัจจุบันชาตินี้ชาติหน้าครับไม่มีไม่มีความผิดเลยครับ แต่ทักษิณทำอะไรล่ะครับผิด ผิดไปหมดครับ นะ รัฐบาลที่นะครับนายกที่ประชาชนรักมากที่สุดครับ นะเป็นคนผิดหมดครับทำอะไรก็ผิด ลุกก็ผิด นะครับนั่งก็ผิดยืนก็ผิดครับ นะเพราะว่า นะครับ มันเป็นการ ตบหน้าพวกมันครับเป็นการประจานพวกมัน คนที่ทำดีกว่าพวกมันจะอยู่ไม่ได้ครับประเทศนี้ นะอยู่ได้ครับแต่ต้องให้อยู่ในคุกครับ แต่มันก็ประจานพวกมันทุกวันสิครับตอนนี้ประจานพวกมันทุกวัน ประจานอะไรล่ะครับ นะเห็นหรือยังครับ ทั้งทั้งที่ศาลฎีกาตัดสินไปแล้วครับมันยังจะเอามาตัดสินใหม่อีกครับ นะ ศาลตัดสินไปแล้วศาลชั้นต้นครับ ว่าคดี นะครับ คดีของร้อยสิบสองเนี่ยครับ ไม่ผิด นะครับ นะถือว่านะครับ พยานขาดน้ำหนักครับ กล่าวหา หลังจากไอ้สามปอยึดอำนาจครับกล่าวหาใส่ร้ายครับ นะ <laughs> คดีหลังรัฐประหารครับ นะ แล้วก็ ตัดสินไปแล้วครับศาลชั้นต้นตัดสินไปแล้วว่า ขาดน้ำหนักครับพยานขาดน้ำหนัก เอา นะครับ เอาคลิปมาเปิดเอาคลิปมานะครับนะ พูดง่ายก็คือไม่เพียงพอครับนะ ไม่เพียงพอกับน้ำหนักของคดีครับ นะศาลก็ยกฟ้องไปแล้ว แล้วก็นะครับศาลชั้นต้นก็ไม่อุทธรณ์ครับ ไม่อุทธรณ์ นะ ไม่อุทธรณ์ก็คดีก็คือจบครับ แต่ครับ นะอัยการสูงสุดคนใหม่ครับไอ้สิทธิพรเนี่ยครับไอ้ขี้ข้า ไอ้ขี้ข้าฮุนเซนขี้ข้าของนะครับเนวินเนี่ย นะ มาเป็นอัยการสูงสุดครับ มันมาอย่างไงครับที่มันมา ก็สวหัวครับสวหัวก็เป็นสวสีน้ำเงินครับ สีน้ำเงินเป็นสีของใครครับ ต้องไปถามนะครับสหายแสงครับ <laughs> สีน้ำเงินเป็นสีของใครครับ นะ ต้องไปถามนะครับ นะเจสุขสำรวยครับสีน้ำเงินเป็นสีของใครครับ นะพรรคการเมืองนี้มันเป็นพรรคการเมืองเส้นใหญ่ไงครับท่านท่านผู้ชม ขนาดทั้งประเทศเขาไม่เอามันมันยังมาเป็นนายกได้เลยครับท่านผู้ชม นะไอ้สิทธิพรครับ มาพลิกใหม่ครับ ให้อุทธรณ์ครับ ให้อุทธรณ์ เพื่อที่จะไม่ให้ทักษิณออกมาครับ นะเพราะว่าถ้าออกมาเนี่ยพวกมันเนี่ยแพ้ เพราะว่าภาพมันหลอนไงครับสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเสียงที่ท่านทักษิณทำ สถิติไว้นะครับ ปีสี่สี่ครับท่านผู้ชม ปีสี่สี่ปีสี่เจ็ด นะสมัยที่ พรรคไทยรักไทยขนาดนั้นครับ ท่านทักษิณทำสถิติไว้ มันก็ตามหลอกตามหลอนพวกมันนี่ครับ มันสร้างพรรคไหนมาก็สู้ นะครับทักษิณไม่ได้ครับ นะเมื่อก่อน นะครับนะอำนาจนอกระบบสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์ก็เจ๊งไปแล้วครับ นะ <laughs> เออ แล้วคนดีสนับสนุนพรรคพรรคประชาธิปัตย์ทำไมถึงเจ๊งล่ะครับ นี่มาสนับสนุนพรรค ภูมิใจไทยอีกแล้วครับ นะมาสนับสนุนพรรคกระท่อมกัญชาครับ พี่น้องต้องเข้าใจนะว่าพรรคการเมืองครับในโลกไม่มีนะครับที่จะเอาเสพติดเอายาเสพติดมาถูกกฎหมายครับ ถ้ามันไม่มีแบ็คครับพรรคการเมืองพรรคนี้ครับ ถ้าคนอยู่เบื้องหลังมันเนี่ยครับไม่ธรรมดาถ้าไม่ใหญ่จริงนะมันจะเอายาเสพติดประเภทหนึ่งมาให้ถูกกฎหมายได้ยังไงครับ แสดงว่าคนที่สนับสนุนมันเนี่ยไม่ธรรมดาครับ นะพรรคการเมืองพรรคนี้ครับ ใครเป็นเจ้าของครับในประเทศนี้ครับกูอยากจะรู้เว้ย นะเป็นไปได้ยังไงครับ เอากระท่อมกัญชาครับ นะมาให้ถูกกฎหมาย จนสื่อต่างประเทศเขาให้ฉายาครับว่านายกราชากัญชาครับ นะแล้วมันอยู่ได้ยังไงครับ แล้วมันมาเป็นนายกได้ยังไงครับเสียงอันดับที่ นะครับ นะคนทั้งประเทศเลือกมันแค่ล้านเสียงครับ นะ พรรค เพื่อไทยเท่าไหร่ครับ เพื่อไทยสิบล้านเสียง นะแล้วก็ส้มเน่าเท่าไหร่สิบสี่ล้านเสียงครับ ทำไมไม่ไม่มาเป็นรัฐบาลเองล่ะครับ นะอย่างนี้ถือว่าเป็นการล้มล้างการปกครองหรือไม่ครับมีคนไปร้องนะพรรคส้มเน่า นะเคสามถุยไปร้องอยู่ครับ ว่าเป็นการล้มล้างการปกครองหรือไม่ครับเพราะว่าการนะครับ นะที่มึงไปทำสัญญา เอ็ม โอ เอ กับพรรคภูมิใจไทยนะครับ เพราะว่ารัฐบาลในระบบรัฐสภาในระบอบประชาธิปไตย ต้องยึดเสียงส่วนใหญ่ครับ ก็เหมือนกับแฮร์ริสแพ้ทรัมป์นะครับเขาก็เป็นฝ่ายค้านครับ นะประเทศที่เขาเจริญด้วยการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับตำนานประชาธิปไตยสหรัฐอเมริกา นะแฮร์ริสแพ้ทรัมป์ครับ นะแพ้ทรัมป์ นะแต่เขาก็ไม่ได้เป็นประธานาธิบดีนะแฮร์ริสไม่ได้เป็นประธานาธิบดีนะ ส้มเน่ามึงมึงดูเขาหน่อยครับ มึงไม่อายเหรอครับ มึงชนะเลือกตั้งครับ นะเหมือนทรัมป์แต่มึงไม่เป็นไม่เป็นรัฐบาลครับ นะแล้วมึงจะไปลงแข่งขันทำไมทำหาอะไรล่ะครับ มึงจะไปลงเลือกตั้งทำไมล่ะครับ นะไม่มีประโยชน์ครับ นะเป็น นะพรรคการเมืองที่ได้เสียงมากที่สุดครับแต่ไม่ทำหาอะไรเลยครับ เป็นฝ่ายค้านก็ไม่เป็นครับไปเป็นฝ่ายค้ำไปเป็นลูกหาบ นะ <laughs> โอ้โหครับนะกูงงว่าพรรคการเมืองพรรคนี้ครับ มันไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่สักตัวเลยเหรอครับในพรรคการเมืองพรรคนี้ครับทำไมให้มันเละเทะขนาดนี้ครับพรรคส้มเน่าครับ นะไม่มีคนที่มีความรู้เรื่องกฎหมายเรื่อง การเมืองการปกครองเลยเหรอครับไม่รู้การบ้านการเมืองเรื่องนะครับ กฎหมายมหาชนเลยเหรอครับกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับ นะทั่วโลกเขาเขียนไว้นะครับว่านะครับ นะ การเลือกตั้ง นะครับพรรคการเมืองไหนได้เสียงเยอะนะครับพรรคนั้นจะได้สิทธิ์ในการเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลครับ แต่มันตั้งสองครั้งครับไม่ผ่านครับแต่มันมาโทษเพื่อไทยครับ นะมันไม่ผ่านครับเพราะว่า <laughs> นโยบายล้มสถาบันครับ นะยกเลิกร้อยสิบสองอย่างนี้ครับ นะยกเลิกร้อยสิบสอง ขนาดนั้นพรรคเพื่อไทยยังเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายกับพวกมึงไอ้ส้มเน่าไอ้เท้ง นะ ไอ้เท้งไอ้พิธา นะพรรคอื่นเขาไม่กล้านะแต่พรรคเพื่อไทยนี่ถือว่าเขาคิดว่าเป็นพรรคพี่พรรคน้องไงครับ นะเขาเสียสละเพื่อพวกมึงเขาเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายครับเขาถูกตราหน้าว่าพวกล้มเจ้าครับ เขาอุตส่าห์ไปเสียสละเพราะว่าเขาได้ระดับสองไงมึงสิบสี่ล้านเขาได้สิบล้านครับ นะแต่เขาไม่เคยครับทิ้งมึงครับ เขาไม่เคยครับปฏิเสธมึง แต่มึงนี่ปปฏิเสธเพื่อไทยตลอดครับ ปฏิเสธยังไม่พอยังไปใส่ร้ายเขาอีกครับ หาว่าเขาไปตั้งรัฐบาลข้ามขั้วทรยศหักหลังครับ นะพวกมึงครับแต่พวกมึงไม่มีน้ำยาไม่มีปัญญาเองครับ ในการจัดตั้งในการที่จะเป็นรัฐบาลครับ แต่มึงนะครับนะ แต่มึงก็ไปใส่ร้ายเขาทรยศหักหลังเขาครับ พรรคภูมิใจไทยเขาเลือกมึงแม้แต่เสียงเดียวไหมกูถามหน่อย นะ เขาเลือกมึงแม้แต่เสียงเดียวไหม นะเป็นพรรคถ้าภูมิใจไทยเขาเลือกมึงมึงก็ได้เป็นรัฐบาลแล้วครับ แต่มึงเอาเงินยัดเขาหรือเปล่าเพื่อไม่ให้มึงเป็นรัฐบาลเพราะว่าพวกมึงไม่มี มึงโง่ไงมึงควายไม่มีน้ำยาอะไรครับแต่ละตัวครับเห่าหอนเป็นอย่างเดียวครับ เหมือนพรรคประชาธิปัตย์นั่นแหละครับบริหารนี่ห่วยแตกครับ นะเฮงซวยครับห่วยแตกเฮงซวย บริหารประเทศไข่ช่างกิโลอย่างนี้ครับ นะห่วยแตกขายปลสอย่างนี้ครับ นะเห็นภาพหรือยังครับ ทักษิณครับ นะ ทักษิณไม่รู้ว่านะครับไปเตะชามข้าวครับ หรือว่าไปทำให้นะครับนะแม่ใครท้องแล้วทิ้งหรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจนะ ทำไมครับ นะ ในเมื่อ นะครับ นะ ในเมื่อไม่อุทธรณ์ต่อมันก็จบคดีมันจบไปแล้วนะครับท่านผู้ชม คดีจบไปแล้ว แต่ทำไมครับไอ้ขี้ข้านะครับ อ่าไอ้ขี้ข้าเนวินเนี่ยครับ นะ ที่มาจากสวหัวครับสวสีน้ำเงินเนี่ย นะไอ้ อัยการสูงสุดคนปัจจุบันนี่ครับ มาจากสวหัวสวเทาๆครับ นะสวซื้อเสียงสวอ้างยี่ซ่องโจรฟอกเงินครับ นะเห็นหรือยังครับ มาจากค่ายสีน้ำเงินสีน้ำเงินไม่รู้สีอะไรผมไม่รู้นะ แต่ว่าสหายแสงบอกว่าเป็นสีอะไรผมก็ไม่รู้ครับ นะนี่แหละครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับ แล้วมาพลิกใหม่ครับ มาพลิกใหม่ในการที่จะอุทธรณ์ครับ อุทธรณ์คดีหนึ่งร้อยสิบสองท่านทักษิณครับ นะเพราะว่าคนพวกนี้ครับ นะเพราะว่า พรรคมันตกต่ำครับ ประชาชนไม่เอาครับ โพแต่ละโพนี่หลอกทั้งนั้นหลอกคนไทยทั้งนั้นแหละครับ นะบอกว่าส้มเน่าจะมานะครับอีสานนะครับนะแม้แต่ธนพรนะครับ ธนพรนะครับศรียากูลในชาติหมาตัวนี้มันบอกว่า นะครับอีสานลูดหมดเลยครับเพื่อไทยครับมาสองเขตร้อยเอ็ดกับนครพนมเท่านั้นครับ นอกนั้นนะครับนะพรรคส้มเน่าเอาไปแดกหมดครับ ดูสิครับ <laughs> อ่าแล้วก็พรรคภูมิใจไทยครับนะที่จะมาอันดับหนึ่งอันดับสองคู่ขี้กันตลอดครับ แต่ครับ ในโพลเขาบอกว่าอย่างนี้นะ มึงไปสำรวจพ่อแม่มึงเหรอครับ มึงไม่ได้ได้มึงสำรวจโคตรพ่อโคตรแม่พวกมึงครับมึงไม่ได้สำรวจคนภาคอีสาน คนอีสานเขาก็มีโพลเหมือนกันครับ นะก็เขาก็ทำโพลเหมือนกันครับทำไมไม่เหมือนมึงทำล่ะครับ นะแล้วถ้าพวกมึงเสียงมาอันดับหนึ่งครับ นะ แล้วมึงทำไมต้องไปนะครับต้องไปยัดคดีทักษิณอีกล่ะ กูถามหน่อย นะก็แสดงว่าพวกมึงมันตกต่ำไงพวกมึงเนี่ยสันดานพวกมึงเขาไม่เอาแล้ว เป็นนักการเมืองครับเป็นพรรคการเมืองครับ ที่นะครับ นะหากินแบบเทาๆครับ นะ หากินแบบเทาๆไม่ปราบยาบ้าไม่ปราบแก๊งสแกมเมอร์ครับ นะโดยเฉพาะชายแดนเนี่ยครับ นะเป็นแหล่งหากินของพวกมึงครับ นะเป็นแหล่งหากินของพวกมึงเป็นเอาไว้ต่อรองนะครับ นะในการทำมาหาแดกรับสวยกัน นะเห็นหรือยังครับแต่ท่านทักษิณเนี่ยครับ ท่านปราบ นะครับท่านเข้ามาเพื่อปราบครับ นะปราบยาบ้าครับคนใหญ่คนโตในประเทศนี้ก็ไม่ชอบครับเพราะว่าคนพวกนี้มันหาแดกกับพวกเทาๆมาตลอดครับท่านผู้ชม นะตอนนี้ก็มีพรรค นะครับนะกระท่อมกัญชาครับ นะพรรคประชาธิปัตย์ก็หงายท้องไปแล้วครับตอนนี้มายึดพรรค กระท่อมกัญชาครับในการที่จะนะครับ นะมาให้ประชาชนเลือกครับแต่ประชาชนเขารู้ทันนะครับว่าพรรคการเมืองพรรคนี้ทำอะไรก็ไม่ผิดอันตรายครับ นะทำอะไรก็ไม่ผิดเกี่ยวกับหัวสวก็ไม่ผิดเกี่ยวกับรายชื่อนะครับนะที่มาจาก ประเทศเกาหลีใต้นะอนุทินนี่เกี่ยวข้องนะครับ เกี่ยวข้องมีเอี่ยวกับแก๊งสแกมเมอร์ครับ นะทั้ง นะครับเนวินทั้งชัยชนกครับ นะเห็นหรือยังครับ เขาไม่อยากให้ทักษิณออกมาเพ่นพ่านครับ เพราะว่า นะครับเขารู้ว่าสู้ไม่ได้แล้วครับ นะแต่มึงถ้ามึงทำกับทักษิณเท่าไหร่ครับ นะคะแนนสงสารทักษิณก็จะเพิ่มขึ้นครับ พวกมึงอย่าหวังครับสมัยหน้าครับพวกมึงอย่าหวังประชาชนจะสั่งสอนพวกมึงโดยเฉพาะส้มเน่าพรรคเดียวกันครับส้มเน่าครับมีเราไม่มีเทาครับ นะพรรคเด็กเมื่อวันซืนครับ ขนาดนโยบายดีๆที่พรรคเพื่อไทยทำไว้มันยังไม่สานต่อเลยครับ โดยเฉพาะส้มเน่าครับ สามสิบสามเขตในกรุงเทพมหานครเขาเลือกมึงสามสิบสองเขตนะสามสิบสองคนนะครับ รัฐบาลของท่าน อุ๊งอิ๊งนะครับ นะเอารถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายครับ นะยี่สิบบาทตลอดสายแต่มึงขวางครับ มึงไปขวางได้ยังไงครับทั้งทั้งที่คนกทมเลือกมึงตั้ง นะครับสามสิบสองเขตครับ เขตเดียวครับขนาดเพื่อไทยมีเขตเดียวเขายังมีน้ำใจให้ครับ แบ่งเบานะครับ รายจ่ายชาวกทม แต่พวกมึงขวางครับขวางเงินหมื่นขวางนะครับนะโครงการดีๆของพรรคเพื่อไทยทั้งหมดครับการแก้ไขรัฐธรรมนูญมึงอย่าหวังครับ มึงอย่าหวัง นะมึงอย่ามาหลอกคนไทยครับ รัฐธรรมนูญฉบับปีห้าสิบปีหกสิบแก้ไม่ได้ นะแก้ไม่ได้ แก้ได้ยังไงครับมาตราสุดท้ายครับ ไอ้พวกที่มันฉีกรัฐธรรมนูญปล้นประเทศเข้ามาครับไอ้สามปอมันจะยอมมึงเหรอครับ มันยอมมึงก็เสียหมาสิครับ แก้ปั๊บมันก็ติดคุกสิครับมันจะแก้ได้ยังไง มึงอย่าหวังครับ นะมึงอย่าหวังที่จะเอาใครมาแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับ มึงอย่ามาหลอกคนไทยครับ ท่านทักษิณครับนะ วันที่เก้ามกราครับ ท่านก็ได้สิทธิ์ตามนะครับ นะพักโทษครับ นะเพราะว่า โทษ ปีเดียวครับ ปีเดียวก็จำคุกถึงสี่เดือนท่านก็ได้สิทธิ์ตามพักโทษครับเจ็ดสิบปีครับ อายุเจ็ดสิบปีถือว่าเข้าโครงการพักโทษครับ นะ วันที่เก้ามกราครับ นะท่านก็จะออกมาแล้วครับ แต่มันพยายามที่จะเอาร้อยสิบสองนะครับ นะมายัดให้ท่านอีกครับกลับมายัดอีกครับ แต่ลืมนะครับว่าดูครับว่าทีมกฎหมายเพื่อไทยครับ จะเล่นเรื่องนี้อย่างไรครับนะผมก็ไม่เข้าใจว่านะครับความยุติธรรมเนี่ยในประเทศนี้มันมีจริงไหมครับ นะโดยเฉพาะนะองค์ไอ ไอสิทธิพรครับ นะ มึงนะครับมึงก็อยู่ในองค์คณะครับ แปด นะครับสิบคนนะครับไม่ให้อุทธรณ์แปดคนครับ ไม่อุทธรณ์ไม่ให้อุทธรณ์ต่อครับแปด แปดคนครับสองคนค้านครับให้อุทธรณ์ต่อ นะครับมันก็ตกไปแล้วใช่ครับแต่ตอนนี้มันเอามายัดเพิ่มครับเพื่อไม่ให้ทักษิณออกมา เพราะว่ามันนะครับมันสะเทือนเรื่องการเลือกตั้งครับ นะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีการนะครับยึดเงินท่านอีกครับ นะมึงไม่พอเลยครับมึงแดกกันไม่พอเลยครับ นะพวกชาติหมามึงแดกไม่พอเลยครับ นะท่านยิ่งลักษณ์ก็ สามหมื่นห้าพัน ล้านครับท่านทักษิณก็ เจ็ดหมื่น นะครับ สี่หมื่นหกพัน ล้านครับ ร่วมเป็นแสนล้านแล้วครับสองเคสนะพวกมึงสีแตกไม่พอเลยครับแดกไม่พอเลยครับ มันจะมาเอาอีกครับนะ อ่า หมื่นเจ็ดพัน ล้านครับกับทักษิณครับ เพราะว่านะครับต้องเข้าใจนะครับคดีทักษิณนี่เพราะอะไรครับ นะเพราะว่ามันไถแดกไงครับ ที่มันล้มอุ๊งอิ๊งเพราะอะไรครับเพราะว่ามัน ขอขอมากเกินไปครับ อุ๊งอิ๊งไม่ให้ครับ นะพวกไอ้เก้าตัวครับ มันต่อรองครับ นะเอามาครับ นะเพราะว่าทาง วุ้นเส้นเนี่ยเขาให้มาครับ นะเขาไม่ให้ก้อนใหญ่ครับ แต่ไปต่อรองเฮ้ยอุ๊งอิ๊งอยากอยู่ต่อไหมถ้าไม่อยากอยู่ต่อนะครับถ้าอยากอยู่ต่อก็เอามาครับ เห็นหรือยังครับเหมือนกับมันเน่าเฟะทั้งการเมืองทั้งตำรวจเหมือนกันตำรวจผู้กำกับเดิมอยากอยู่ที่เดิมก็ต้องจ่ายนะครับเป็นสิบล้านแปดล้านสิบล้านเหมือนบิ๊กโจ๊กพูดครับ นะ นี่แหละครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วพี่น้องครับต้องเข้าใจนะครับว่า คดีนะครับนะ ศาลชั้นต้นตัดสินแล้วครับว่าไม่ผิดครับหลักฐานไม่มีน้ำหนักพอครับ นะพยานไม่มีน้ำหนักพอครับ นะต่อไปก็ศาลอุทธรณ์ครับแต่ท่านทักษิณยังไงก็ต้องได้สิทธิ์ออกครับ วันที่นะครับ สิบ วันที่เก้า มกราครับออกมาครับ นะแต่คดีเรื่องอุทธรณ์เรื่องศาลอุทธรณ์ก็ว่าไปครับถ้าศาลอุทธรณ์บอกว่ายืนตามศาลชั้นต้นนะครับท่านก็หลุดครับ นะแต่ถ้าแก้ไขนะครับนะให้ท่านผิดก็ไปสู้กันฎีกาครับมันอีกมันยังมีอีกศาลครับพี่น้องอย่ากลัวครับเพราะว่าไปถึงนั้นเรามาเป็นรัฐบาลแล้วครับนะเรามาเป็นรัฐบาลแล้วก็ไล่บี้ไล่ทืบมันต่อไปครับนะเหมือนนะครับเหมือนมันเข้ามานะครับมันก็เล่นงานพวกเราเราเข้ามาก็เราก็เล่นงานพวกมันครับแต่ขอกำลังใจพี่น้องครับนะถ้าสงสารถ้าสนับสนุนนะครับเพื่อไทยครับ ท่านก็เหมือนกับท่านได้ช่วยทักษิณนะครับสร้างความชอบธรรมให้พันตำรวจโทดรทักษิณที่ท่านช่วยเหลือพี่น้องคนไทยเข้าถึงโอกาสไม่ว่าจะเป็นสามสิบบาทรักษาทุกโรคครับไม่ว่าจะสนามบินสุวรรณภูมิไม่ว่าจะเป็นใช้หนี้ ไอ เอ็น เอส นะครับแปลงวิกฤตเป็นโอกาสจากต้มยำกุ้งนะครับ นะพี่น้องคนไทยได้สัมผัสได้ลิ้มรสนะครับนะนโยบายของพันตำรวจโทดรทักษิณนะครับถือว่าถ้าท่านนะครับนะ ถ้าท่านให้กำลังใจท่านทักษิณท่านก็เลือกเพื่อไทยเยอะๆครับ นะก็เหลือไม่กี่เดือนครับเราก็จะได้เลือกตั้งนะครับสำหรับวันนี้นะครับช่อง dang samwa ตีแสกหน้านะครับ นะลาไปก่อนครับพบกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ